สาม
แจกนะครับของหรือว่าแจกไข่นะครับให้กับพี่น้องบ้านเรานะครับต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วย
ตั้งไงนะหนึ่ง
นะครับครับสำหรับช่วงเช้าวันนี้กับผมเองก็มีเรื่องที่จะมานำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับ
สอง สาม
นี่ไง ลิซ่าก็ใส่แบบนี้แหละ ที่คนบุรีรัมย์ไงดังๆ นี่เอา
เจ้าภาพมาทางนี้มาจับถวายโคมถวายบารมีก่อน
นี่น่า
จับยกคนละอย่าง
น้องคนเจ้าเอ้ย เนี่ย คุณนะ อ่ะคนเนี่ยอ้วนนะเคยคนแห้งโอ้เนียง
มาถวายมา
ช่วยกันจับ
มาถวายมา มาลูกมาลูกหลานอ่ะมาเลย
เนี่ย เนี่ยความมา
คนมาเมื่อ
ที่เบียดชายอื่นนั่งมาได้ยื่นก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องไปจำกัดจะนั่งหรอก ยื่นก็ได้ เดี๋ยวพอเต๊กดจับเอาเนี่ยตู้ ที่เบียดยื่นได้ไม่ต้อง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสา อิมังโสสะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภจวนังอุทกังวรังอาหังพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิปติบูชายาพุทธบูชา ธรรม บูชา สังฆบูชา ปฏิปติบูชายา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ โลกัสสติ อิมังปิติวาตาสาทานัง ตัสสะภะคะวะโต สาวกภูเต อริยบุคเล อุทิสานิยาเทมาทุติยามปิ อิมังบิณฑิบาตัสสะทานังตัสสะภะคะวะโต สาวกภูเต อริยบุคเล อุทิสานิยาเทมาตติยามปิ อิมังบิณฑิบาตัสสะทานังตัสสะภะคะวะโต สาวกภูเต อริยบุคเล อุทิสานิยาเท มา ถวายครับ
ของนักๆก็วางบนผ้าขาว ถวาย พระที่เหลือจากพระสงฆ์เนี่ยมาวางบนนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทโธโค
สุสัพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุตกังวรังอาหังพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิปฏิบูชายาทุติยมปี
พร พร ไม่ล่ะ ไม่หลวงพ่อ
พุทโธโคสุสัพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุตกังวรังอาหังพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิปฏิบูชายาตติยมปีพุทโธโคสุสัพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุตกังวรังอาหังพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิปฏิบูชายาอายังอภิธัมปะโคมหาเถระสาอรวาเสสาภาคาอัมหะกังปาหุนันติปฏิกริสามิทุติยมปิอายังอภิธัมปะโคมหาเถระสาอรวาเสสาภาคาอัมหะกังปาหุนันติปฏิกริสามิตติยมปิ ยังอภิธัมปะ
วรมัย ยาน
เตตังวรมัยจตุทังปัญญาปรมัยปัจจมังวิย บรมัยอัตมังทันไตบรมัย
สัตตมังสัจจาบรมัยอัตมังอธิฐานบรมัยนวมังเมตตาบรมัยสุตมังอุเบกขาบรมัยสัมปันโน อิติปิโส ภะคะเว เตียนะบรมัยเตียนะอุปบรมัยเตียนะบรมัตบรมัยเมตไตรเมตตากรุณามุตุดาอุเบกขากุศลสัมปันโน อิติปิโส ภะคะเว เสลบรมัยเสลอุปบรมัยเสลบรมัตบรมัยเมตไตรเมตตากรุณามุตุดาอุเบกขากุศลสัมปันโน อิติปิโส ภะคะเว เนคขัมบรมัยเนคขัม
โอ้นักข่าวมาเต็มเลย วันเกิด ยืนกับเมีย
เออ เดี๋ยวรอยายเพื่อก่อน
ยาย
นะ มองกล้องครับ หนึ่งสอง กดไลค์ครับ เคสต้องไปตรงนี้ หนึ่งสอง หนึ่งสอง เปลี่ยนท่าหนะครับ mini heart ก็ได้ครับ หนึ่งสอง
มาจูนเข้ามาลูก
ครับ
เกิดที่นี่นะคะ ลูกพ่อเสาแม่ยันแล้วก็ญาติญาติก็อยู่ที่นี่กันหมดนะคะ อะไรดีๆก็อยากจะเอามาให้นะคะ รู้รักถิ่นเกิดนะคะ ถิ่นที่ทำให้เราเติบโตขึ้นมาและเราก็มีลูก แล้วก็มีญาติพี่น้อง แล้วก็โตขึ้นมาได้แบบนี้ เพราะว่าเรา เป็นคนบ้านยายคำค่ะ และเป็นลูกพ่อสาวแม่ยัน เพราะฉะนั้น ความดีที่พ่อทำไว้แล้วก็ต้นตระกูลที่อยู่ที่นี่ ก็ พยายามกลับมาทำให้ คุณภาพชีวิต แม้มีเล็กๆน้อยๆก็อยากจะตอบแทนนะคะค่ะ อันนี้คือความตั้งใจนะคะค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ฝากบ้านหลังนี้ไว้กับ พี่น้องทุกคนด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับจากใจนะครับของคุณป้ากิมยงอุปพงศ์แล้วก็ครอบครัวทีมงานของ ตีกูลนะครับทีมงานของคุณแม่ยันแล้วก็คุณพ่อเสานะครับคุณพ่อเสาก็อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สองมาตรธรรมของเรานะครับซึ่งท่านก็ได้ทำคุณงามความดีนะครับนับประการให้กับหมู่สองมาตรธรรมของเรามากมายเหลือเกินนะครับวันนี้ทางเครือญาติลูกหลานของท่านได้มาทำในจุดนี้นะครับก็ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านและครอบครัวอีกครั้งหนึ่งครับผม เข้าแถวครับได้ทุกคนครับเข้าแถวไม่ต้องใจร้อนครับใจเย็นๆ
นี่ยายหนาม นี่ยายหนามมาวางไว้นี่ก่อน บอกอีปุ๊ไว้
ขอบคุณค่ะ
ป้าตอย
ป้านั่งดีๆนะ นายนายตัวเล็กมานี่ รับเสร็จแล้วมาทางนี้ ถือดีๆนะระวังเตะ
หลังคานะให้เป็นหลังคา
มาด้านหน้า จะได้ไม่สวนทางกัน ไปทางนู้นจ้ะ
มานี่แหละ
เชิญตรงนี้ค่ะ
เชิญค่ะ อุ้ยพี่แม่มึง สงสัยมันเห็นกางเกงดอก
ตัวเล็กมันจะจับ ไอ้
ถือดีๆเนี่ย นายอยู่นี่ก่อนเนอะ
อะไรนะเรียกน้องมานะ
เขาถือไง ต้องดูดมันไว้
ดีระวังหมา ระวังหมานะ
ดีๆยายไปกลัวหมา
เขากลัวหมา ไม่ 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 นี่ ถือดีๆ ถือดีๆ
แจกทุกคนเลย
ถือดีๆ นะลูก
ไม่ได้ดีบ้านแตกนะ
ให้พี่หนึ่งช่วย ให้พี่หนึ่งช่วยกัน
พี่เหมา ไม่ให้เด็ก ไม่ให้เด็กถือ แตกนะลูก อย่าถือ ถือเองเลย ใหญ่ถือเลยค่ะ อันนี้มารับแทนตลก
ถวาย ถ่ายรูปด้วย
นี่ ไทยลา นี่ แลมโบ้ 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 แลมโบ้ไม่เอาลูก
ไม่เอาลูก ไม่เอา โอ้ ไทยบ้านไหนนะ
ไทยบ้าน ไทยบ้าน ไทยบ้านไหน ไทยบ้านเองนี่แหละ
มันจะแตก
มาเดี๋ยวยายช่วยถือ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มันจะแตกลูก ก็นี่ไงช่วยกันถือ
ให้ร่ำรวยเด้อลูก
ไปทางโน้น ไปทางโน้น
ลูกไม่น่าตรงนี้
แตกไม่ได้กินเด้
จะไหวไหมจ๊ะ สั่น สั่น เดินค่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดิน ระวังแลมโบ้ ระวัง ดูแกด้วย ดูแกด้วย
แตกไม่รับประกันเด้อ ไข่แตกเอ้ย เอาละไปช่วยไป
เอาเทิร์นกันได้ไหม พี่น้องเองเลยนี่ ใครมา
ส่งแกไป เออ
ไข่ไหมเอ่ย ไข่ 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 แม่ค้าไข่น่ะร้องด้วยสิ ไข่ไหมเอ่ย ไข่ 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 ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ ไข่ไหมเอ่ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวรับไข่ก่อน เดี๋ยวรับไข่นี่ไงนะ ไปทางนี้
สองคนนี่ เอาอีกค่ะ
ตายเราไม่อยากไป ทำให้ก่อน อันนี้ ไข่ไข่ไข่ ไม่ได้หน้าคนเดียวนะเนี่ย
เออ
อ๋อจ้ะ ยังหาเธอ เจ็บใส่ เจ็บ โอเค มือก็ซื้อไปกันมา ถ้าหายก็หายไม่หาย
เขาไม่มีใครอยู่ไม่ใช่เหรอ ไม่มีคนอยู่
ใช่ไหม
เอา
ขอบคุณนะจ๊ะ แม่ค้าไข่
นะครับบางครอบครัวนะครับที่มาไม่ได้คนที่ผู้ป่วยติดเตียงมาไม่ได้ก็มีคนรับแทนนะครับ ผมดูอยู่นะครับผมดูอยู่
เอามาเลยค่ะไม่เป็นไร
แทน
รับแทนใครก็รับเลยค่ะ
แกก็อยู่บ้านเดียวบ้านเดียวกัน
ติดเตียงมีกี่บ้านคะติดเตียงมีกี่บ้าน
ติดเตียงรู้สึกไว้น้อยๆมีกี่ครอบครัว
บอกเลยบอกเลย บอกเลยค่ะ
ผู้ป่วยติดเตียงที่มาไม่ได้นะครับก็ยังมีพี่น้องก็รับแทน
ได้
ให้พี่น้องรับแทนได้เลยครับ
มีกี่ครอบครัวมีกี่ครอบครัว กี่ครอบครัว
กี่ครอบครัวนับเลย
ค่ะจำนวนครอบครัว
ที่วิ่งน่ะ หวานมาเอาเร็ว
กี่ครอบครัวนับมากี่ครอบครัว
เอายังเอาแล้ว
กี่ครอบครัว
ไปคิด ไปคิดก่อน
5 6
10
ถึง
เออ
แกไม่ได้มา
ตาเงินตาซ้อน
กี่ถาดนับเลย
ของยายนับรับไปแล้ว
คิดเอาไป
เอาที่นี่รับแทนของผู้ป่วยติดเตียงที่มาไม่ได้
เพื่ออะไร
ครับตอนนี้มีสี่ครอบครัวนะครับสี่ครอบครัว
สี่ครอบครัวสี่ถาด
สี่แผง เอารับแทนไปรับแทนไปเดี๋ยวไปหาเขา
สามมีสี่ครอบครัว
เอาเลยนี่
เอาเพิ่ม ได้ยังผู้ช่วย
ของผู้ช่วยก็รับไปพร้อมเลยเป็น
ผู้ช่วยกี่คน
ของผู้ช่วยนี่มีแม่แก
เอาเลยเอาเลย
ไป
ผู้ช่วยของผู้ช่วย
ให้เขาช่วยกัน
ตาโลเอาไปแล้วมีคนเอาไปแทน
เมื่อกี้เมียเข้ามาเอาไปแล้ว
เมื่อกี้เมียเข้ามาเอาไปแล้วค่ะเมียมาเอาไปแทนแล้วคนชื่อโลอ่ะ
นั่นของ
เมื่อกี้เขามาเอาไปให้แล้วค่ะ เขาเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอใคร ไม่รู้ ไม่รู้ เอาแทนคนชื่อรถ เอาแทนคนชื่อรถ อ๋อ ใครเอาแทนคนชื่อรถ ไม่รู้ โอ้ เอาไปให้แล้ว อันนี้แค่นี้ลงไป อ๋อ
ครับ
คนละบ้าน
ครับธรรมดา ธรรมดามันอยู่กับหมู่สองนะครับหมู่อื่นไม่เกี่ยวนะครับ ครับหมู่สองครับจำเพาะของหมู่สองครับ
เอามาแล้ว
มอบให้ใครจะถ่ายรูปให้
เดี๋ยวป้าโอ้มาเดี๋ยวป้าถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาถ่ายป้ามามอบกับป้ามารับมอบกับป้าคุณชันยศถ่ายรูป โอเค
เดี๋ยวกำลังทยอยมา
หนึ่งสอง หนึ่งสอง สวยครับ
ผู้ช่วยมีกี่คน ผมเอาไปให้แม่ว่ะ
เอาแล้วไม่ใช่นี้
เอาไป เอายัง ยัง ผม ไปก่อน เอาไปยัง ไม่เอาอะป้า